สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Variety Mum นะคะ จะเป็นช่องเพื่อสุขภาพนะคะ ในการสอนการนวดแล้วก็สอนการฝึกโยคะนั่นเอง วันนี้นะคะก็จะมีคลิปพิเศษนะคะสำหรับการนวดรีดเส้นนะคะ คอบ่าไหล่ด้วยส้นเท้า ใครที่มีอาการปวดคอหมุนไม่ได้นะคะ คอบ่าไหล่ติดมากๆ เราก็จะมาให้นะคะ คุณหมอนวดนะคะที่มีประสบการณ์เยอะมากๆ มีความสามารถในการนวดรีดเส้นคอบ่าไหล่ด้วยส้นเท้า ในการนวดรีดเส้นด้วยส้นเท้านะคะ ก็ควรระวังก็คือนะคะ การลงน้ำหนักไม่ลงน้ำหนักมากเกินไป แล้วนะคะ หมอนวดจะต้องรู้ว่าส่วนไหนคือเส้นกล้ามเนื้อที่สามารถที่จะนวดได้ และส่วนไหนนะคะ ก็จะเป็นกระดูกที่ไม่สามารถเหยียบหรือนวดได้นั่นเอง ก็อาศัยประสบการณ์ของหมอนวดค่ะ และถ้าท่านใดนะคะ หรือว่าหมอนวดท่านใดนะคะ อยากจะนวดแบบนี้ ก็ให้หาที่เกาะหรือว่าที่จับไว้แน่นๆ และที่สำคัญจะต้องมีสมาธิ แล้วก็รู้เส้นกล้ามเนื้อส่วนไหนที่ควรกดนวด และส่วนไหนที่ไม่ควรกดนวดค่ะ สำหรับนะคะคุณลูกค้านะคะที่ปวดคอบ่าไหล่เส้นตึงมากๆนะคะ ก็นะคะคุณหมอนวดไม่สามารถที่จะลงศอกหรือว่าลงนิ้วได้นะคะ ก็ขั้นตอนที่ดีที่สุดก็คือการนวดนะคะ กดจุดรีดเส้นด้วยส้นเท้าหรือฝ่าเท้าแบบนี้นะคะ ก็จะดีมากๆนะคะ หลังจากการนวดนะคะ คุณลูกค้าก็จะหายปวดและโล่งทันทีนะคะ ซึ่งเทคนิคพิเศษนี้นะคะ ก็จะเป็นเทคนิคที่ยอดเยี่ยมมาก แล้วก็นะคะ ก็จะมีความสามารถเป็นความสามารถของคุณหมอนวดนะคะ แล้วด้วยประสบการณ์ที่ยาวนานด้วยนะคะ ซึ่งเทคนิคนะคะ การนวดแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ทุกๆคนก็สามารถนวดได้เลยนะคะ ก็ต้องมีเทคนิคพิเศษ มีความสามารถการเรียนรู้เพิ่มเติมให้มากที่สุด และที่สำคัญคือประสบการณ์ในการนวดนั่นเอง จะต้องรู้ทุกๆจุดนะคะ ของเส้นกล้ามเนื้อนั่นเอง ที่สำคัญมากๆนะคะ ก็คือ ผู้ถูกนวดนะคะ หลังจากการนวดก็จะโล่งสบายผ่อนคลาย สุขภาพดีนอนหลับนะคะ ได้ดีมากๆนะคะ สำคัญมากๆนะคะ แล้วก็ฝากให้ทุกๆคนนะคะ และอย่าลืมไปนวดกันนะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ